ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวกมลตามใจกมลเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาปลาข่อนะคะ น้ำยาข้าวปุ้นเนาะ กะทิค่ะ แม่ก็เตรียม อ่า กะทิเรียบร้อยค่ะ หัวกะทิหนึ่งกิโลกรัมเนาะ แล้วก็พริกแกงค่ะ พริกแกงแบบละเอียดนะคะ หนึ่งส่วน แล้วก็พริกแกงหยาบ อันนี้ตำเองเนาะ พริกแกงหยาบประกอบไปด้วยพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม กระชายค่ะ สำคัญเนาะ เป็นหลัก เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยค่ะ ส่วนปลานะคะ ปลาข่อเนาะที่เราไปไต่มากันค่ะ ก็เอามาต้มน้ำปลาแดกก่อนเนาะค่ะ เพื่อที่จะเลาะแกะเอาเนื้อไปโขลกไปตำกับเครื่องพริกแกงนะคะ นี่กะเพิ่งเอาลงว่างหั้นค่ะ ใกล้สุกแล้วเนาะ จักหน่อยค่ะ อันนี้เราก็มีลูกโดดนำเนาะค่ะ บักพริกกะเหรี่ยง เพื่อที่จะใส่เป็น อ่า โรยหน้าค่ะ มื้อนี้เราก็สิเฮ็ดขายแล้วก็เฮ็ดกินนำเนาะ ค่ะ บางส่วนค่ะ เพื่อที่จะขายเอาค่าวัตถุดิบเนาะ ก็คือ อ่า กะทิกับพริกแกงค่ะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า ตัวข้าวปุ้นค่ะเนาะ เพราะทุกอย่างก็ต้องซื้อ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สิแบ่งขายเป็นชุดเป็นชุดค่ะ เพื่อเอาค่าวัตถุดิบคืนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเนาะ กมลก็เอาปูค่ะมาส่งลูกค้า อุ้ย บ่เคยขี่จักรยานหลายปีแล้วค่ะ อยู่บ่น้อ คน ค่ะ เมื่อกี้เนาะที่เราต้มเนื้อปลาไว้ค่ะท่านผู้ชม นี่เลย เรียบร้อยค่ะ สุกแล้ว โอ้ย แมงวันเด้อค่ะหลายช่วงนี้ แล้วก็สิ มันเย็นเนาะ ก็สิมาแกะเอาแต่เนื้อออกค่ะ โอเคค่ะ เนื้อปลาที่แกะแล้ว
มื้อ มื้อปลาเป็นยางไหม มื้อคิงแข็งไหม ที่มันยางไหม ไปเถียงเส้นมีวียางไปเก็บเอายาสูบเอาหยังก็วี
เคี่ยวหัวกะทินะคะกับไฟเนาะ ไฟก็ปานกลางค่ะ บ่อ่อนบ่แรงเกินไป
อ้อมโหด
จะเป็น อ่า เครื่องพริกแกงค่ะ เราบ่ได้โขลกผสมกับเนื้อปลาเนาะ
โหดเอาเลยแม่อ๋อโหดลงหั่นล่ะโหดลง
แม่เป็นหยังคือบ่โขลกผสมกับเนื้อปลาไปเลย ปกติเฮ็ดจั่งซั้นบ่
เอาก็สิมาเคี่ยวใส่อันนี้ก่อนไหม
ก็คือเคี่ยวใส่กะทิก่อน
ตำใส่หยังเนื้อปลาจั่งซี้มันเขียวมันมันหอมพู้นตั่ว
อืม
บ่ได้ว่าง่ายคือมันนี่มันตำ
เนี่ยต้นนี้เนี่ย
นี่ละขุนไม่ได้ขุนต้นเก่า
เฮ็ดซ่าแท้
ต้นเก่าแก่
ตอนนี้เนาะ หลังจากที่เราเคี่ยวกะทิกับเครื่องแกงค่ะให้มันหอมแล้วก็เอาเนื้อปลานะคะ อันนี้คลุกคลิกกับน้ำนะคะ ในส่วนของน้ำกะทิล่ะค่ะ ก็คือยี้ๆให้เนื้อมันแตกจากการจับก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ท่านี้ก็เป็นน้ำปลาแดกต้มค่ะ ก็คือน้ำต้มปลาตอนแรกเนาะ ต้มใส่น้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้อ มันจั่งสิบ่คาวเนาะ มันก็หอมเนาะ น้ำปลาแดกนั่นก็สามารถเอามาเติมเป็นของ อ่า ตัวน้ำยาได้ค่ะ การเฮ็ดน้ำยาค่ะ ถ้าเราใส่เนื้อปลาข่อนี่ เนื้อปลาข่อมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งเนาะ เราแฮ่งตำละเอียดปานใดนี่มันก็สิฟูบักคักเลยค่ะ ข้นมากมากเลยเนาะ ปลาข่อสามตัวค่ะ โอ้ ปลาข่อที่เราไปไต่มามื้อนั้นล่ะเนาะ โอ้ย ข้นแรง เดี๋ยวแม่ก็สิเติมหางกะทิลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิปรุงรส
หาง
ตอนนี้นะคะ เนื้อปลาเริ่มแบบแตกตัวค่ะ ผุมากเลย เติมน้ำปลาแดกเข้าไปค่ะ น้ำปลาแดกต้มเนาะอันนี้
อืม โอ้ยหอมเนาะเดี๋ยวมาเติมอีกอันนี้
ตอนนี้ก็หลังจากที่เราเติมน้ำเข้าไปนะคะ น้ำปลาแดกต้มเนาะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ สักพักหนึ่ง ก็สิเป็นการปรุงรสค่ะ ว่าเราสิใส่อิหยังแหน่เนาะ ให้มันออกมารสชาติแซ่บแล้วก็กลมกล่อมที่สุดค่ะ ตอนแรกนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ กระบวยหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าน้ำกะทินี่ น้ำยากะทิเราต้องเฮ็ดให้มันออกมีรสชาติหวานนิดๆนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ครึ่งกระบวยเนาะ
ไม่ได้คือ
ผงนัวค่ะ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ใส่เนาะ
หลายแล้ว จิ้มเป็นใส่เกลือค่ะแค่นั้น
ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เนาะ ตะไคร้หั่นท่อนค่ะ ตะไคร้ทุบ แล้วก็กระชาย กระชายทุบพอบุบๆนะคะ นี่
อืม
ตามด้วยลูกโดดค่ะ สูตรนี้เนาะ ใส่ลูกโดดหลายๆลอยๆเลยค่ะ บักพริกกะเหรี่ยงนะคะที่เราใส่เนาะ โอ้ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ส่ำนี้ก็น่าดูแล้วเนาะ น่าชมละ นี่ก็เป็นตัว อ่า ปลาที่เราคั่วมื้อเช้าค่ะ หัวปลาเราแยกออกจากตัวนะคะ ก่อนเอาไปต้มเนาะ แม่สิเอามาเฮ็ด อ่า เป็นน้ำยากะทิลอยหัวปลาเนาะ ส่วนคนที่มักกินแบบมักไหลกินหัวปลาค่ะ ก็สิถูกใจสิ่งนี้ค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ จั่งสิใส่หัวปลาเนาะ เพื่อบ่ให้มันคาวค่ะ เริ่มใส่ค่ะ หัวปลาได้แล้วนะคะ น้ำเดือดเนาะ ก็รอให้หัวปลาสุกค่ะ ก็จั่งสิใส่ใบมะกรูดนะคะ ต้นหอมเนาะ หอมซอยค่ะ หอมหั่นนั่นล่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ได้ที่แล้วเนาะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เราก็ชิมเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมหั่นได้เลยเนาะ เป็นเหมือนท็อปปิงค่ะ เพิ่มสีสันความสวยงาม
มึงบ่ซิม
แล้วก็เบาแก๊สเนาะ
ปิดเลยเนี่ย
ปิดเลยบ่ อ่า ปิดแก๊สไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไป เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ สำหรับน้ำยากะทิเนาะ เดี๋ยวก็สิมีในส่วนของน้ำยาป่าค่ะ ป่าแบบลาวๆเนาะ แบบสูตรแม่เองเนาะ ค่ะมาติดตามกันค่ะ ส่วนน้ำยาป่าเนาะค่ะ กะน้ำเปล่าค่ะ น้ำสะอาดนะคะ น้ำดื่มเรานี่แหละค่ะ เติมด้วย เอ่อ เครื่องพริกแกงที่แม่ตำนะคะ ก็คือเครื่องพริกแกงตัวเดียวกันกับที่เราเฮ็ดน้ำยากะทิเลยค่ะ แล้วก็มีกระชาย ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยเนาะ สูตรนี้ค่ะ บ่ได้เคี่ยวบ่ได้หยังทั้งนั้น แล้วจั่งเติมน้ำปลาแดกนะคะ ตอนที่น้ำมันเดือดค่ะ เพื่อบ่ให้มันคาวนะคะ ค่ะ ก็ว่าหั้นเนาะ แม่ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาป่นที่เราตำแยกไว้ต่างหาก ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ง่ายๆค่ะ เฮ็ดง่ายๆคือจั่งแกงค่ะ แกงปลาป่นเนาะ น้ำตาลนิดหน่อย น้ำยาป่านี่บ่ต้องเฮ็ดหวานหลายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำเค็มของน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนี่บ่แม่นน้ำปลาแดกต้มกับตัวปลาเด้อค่ะ เป็นน้ำปลาแดกสดๆเลยล่ะเนาะ จกออกจากไหค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่ตามใจชอบเนาะ ผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่หลาย ผู้ใด อ่า ใส่พอแซ่บพอนัวก็ปลายช้อนค่ะ คือกันค่ะขั้นตอนนี้เนาะ รอจนว่าเดือดอีกรอบหนึ่งเราจั่งสิใส่ใบบักกูดค่ะ แล้วก็โรยด้วยหอมต้นค่ะ แต่ว่าน้ำยาป่านี่เราก็สิใส่ลูกชิ้นปลาไปนำนะคะ แม่ซิมเบิ่งนะคะ มันก็บ่ บ่ทันนัวบ่ทันเค็มเนาะ มันก็เติมน้ำปลาแดกค่ะ นี่ค่ะน้ำปลาแดกเนาะ ตักออกจากไหค่ะ บ่แม่นน้ำปลาแดกต้มสุกเด้อ ตามด้วยลูกชิ้นปลาค่ะ ใส่ไปเลย ถ้าผู้ใดมักตีนไก่ก็ต้มตีนไก่เปื่อยๆเนาะ แล้วเอามาใส่ค่ะ ก็รออีกสักครู่ค่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับมื้อนี้เมนูน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิค่ะ ปลาช่อนที่เราไปไต่มาเนาะ สวัสดีค่ะ มาจ้า กินข้าวกันเนาะ อ่อมเขียดค่ะ นี่เลย
อืม อ่อมลวก
อืมกะมีอีปูค่ะ ที่ไต่มาเมื่อคืนนำกันเนาะ เอามาเฮ็ด อ่า
เดี๋ยวก่อนมา
โอ้แม่อ่อนว่าหยังเกาะ
เนาะ
อบ โอะปูค่ะเอาะปูเนาะ
อืม
อ่า ที่เราเฮ็ดไปในคลิปหลอกค่ะ
เขาเอิ้นอุ๊บหู
ยายอ่อนเอิ้นอุบปูเนาะ แต่ว่าอั่นกมลเอิ้นเอาะปูค่ะ
เอาไหมเจ้ามาการหมอ
กินข้าวแซ่บๆค่ะ
พริกนะ พริกนะ
คุยคำใหญ่ๆ
อ้อมผี
อันนี้หยังนี่ แกงขี้เหล็กค่ะกับข้าวหลากหลายอย่างค่ะ
อันนี้แกง เรียกว่าจีเรียกว่าจี
นี่คือกับข้าว อ่าบ้านเราเนาะ
มันจะมันสุภาพ
ก็สิมากกว่าสามอย่างขึ้นไปแต่ละมื้อค่ะ กินจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันหลายบ้านหลายเรือนเนาะ หลายครัว ก็เป็นเครือญาติกันค่ะ กินข้าวนำกันเนาะ อืม
นี่เรียกว่าคุณคือบ่บอก อืมอันนี้ ความผัก
อ่อมผักอะ บ่แม่น <laughs> เขาเอิ้นหยังเกาะ ส้มผักค่ะ
บ่ บาทบ่จักบาทติเฮาจักจักบ่ ผู้ละสิบบาท
<laughs>